การจัดท่าทางในผู้ป่วยอัมพาตครึ่งซีก วัตถุประสงค์ ป้องกันแผลกดทับ ป้องกันข้อติด ป้องกันการเกร็งตัวของกล้ามเนื้อ และกระตุ้นการฟื้นตัว
ผู้ป่วยอัมพาตครึ่งซีก หากไม่ได้รับการดูแลรักษาที่ถูกต้อง อาจจะทำให้ผู้ป่วยอยู่ในท่าทางที่ผิดปกติได้ เช่นดังภาพ ขาเหยียดเกร็ง แขนงอ ข้อติด หรือมีแผลกดทับ เป็นต้น
ดังนั้นการจัดท่าทางในผู้ป่วยจึงเป็นสิ่งสำคัญ และหัวข้อในการจัดท่าทางมีดังต่อไปนี้ค่ะ ท่านอนหงาย อันดับแรกดูระดับหมอนให้อยู่ในช่วงที่พอดี หลังจากนั้นใช้ผ้าหนึ่งผืน สอดใต้สะบักและดึงสะบักออกมาเพื่อป้องกันข้อสะบักติด จากนั้นจึงใช้หมอนเพื่อรองแขน หากผู้ป่วยมีลักษณะมือที่เกร็ง จะใช้ผ้าขนหนูผืนเล็กๆ หรือเป็นลูกบอลเพื่อให้ผู้ป่วยกำในลักษณะดังภาพ ในส่วนของขาจะใช้หมอนรองใต้เข่าโดยประคองใต้เข่าข้างที่ไม่มีแรง เพื่อสอดหมอนเข้าไปใต้เข่าทั้งสองข้าง หลังจากนั้นใช้ผ้าอีกผืนหรือเป็นหมอนเล็กรองใต้ข้อเท้า เพื่อกันการกดทับบริเวณส้นเท้า และจัดขาให้อยู่ในลักษณะตรงไม่แบะออก ท่านอนตะแคงทับข้างที่เป็นอัมพาต เมื่อผู้ป่วยอยู่ในท่านอนตะแคงทับข้างที่อ่อนแรง ให้ดึงสะบักออกมาด้านหน้าเล็กน้อย และจัดให้แขนวางในแนว เก้าสิบ องศา จากนั้นใช้หมอนเพื่อมารองแขนทางด้านบนให้เกิดความสบาย และหมอนอีกใบเพื่อรองขาตั้งแต่บริเวณสะโพกจนถึงปลายเท้า ให้ขาอยู่ในลักษณะงอมาทางด้านหน้าเล็กน้อย และจัดขาด้านล่าง งอเข่าเล็กน้อยและเหยียดไปทางด้านหลังดังภาพ ท่านอนตะแคงทับข้างปกติ จัดให้ผู้ป่วยอยู่ในท่าที่สบายที่สุด โดยใช้หมอนรองสองชั้น และนำแขนด้านที่เป็นอัมพาตมาวางไว้บนหมอนในลักษณะแขนเหยียดออกมาด้านหน้า และใช้หมอนรองบริเวณขาตั้งแต่สะโพกจนถึงปลายเท้า เพื่อให้ผู้ป่วยเกิดความสบายมากที่สุด ท่านั่งทำได้สองแบบดังนี้ จัดให้ผู้ป่วยนั่งข้างเตียงหรือบนเก้าอี้รถเข็น จากนั้นวางหมอนด้านข้างและนำแขนด้านอัมพาตมาวางในระดับที่ไหล่ไม่ยก วิธีอีกวิธีหนึ่ง วางหมอนไว้ทางหน้าตักของผู้ป่วย